เปลี่ยนแบตเตอรี่ OnePlus 7 Pro เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเล่นนะครับของตระกูล OnePlus นะครับลูกค้านำมาให้ซ่อม บอกว่ามีอาการแบตหมดไวมากครับก็สมควรแล้วครับรุ่นนี้มัน 3 ปีนะครับถ้าพูดถึงสเปคเครื่องของรุ่นนี้ครับเมื่อ 3 ปีที่แล้วครับผมบอกว่าโคตรสุดเลยครับตัวนี้ครับเพราะหน้าจอตัวนี้เป็น 6.7 นิ้วนะครับเป็น Full AMOLED 24 บิตนะครับกล้องหลังครับชัดมากครับเป็น 48 ล้านพิกเซลครับกล้องหน้า 16 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ CPU นะครับเป็น Qualcomm นะครับ Snapdragon 855 2.84 GHz นะครับถ้าเป็นตัวหน่วยความจำเป็นแรม 64 นะครับ ROM 128 เลยนะครับ แบตเตอรี่นี่เก็บไฟได้มากเหมือนกันนะครับ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับ ใช้ได้นานมากนะครับรุ่นนี้นะครับ อันนี้ช่างนะครับก็ทำการแกะเครื่องรื้อเครื่องออกมาเลยครับ แล้วเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับ และลูกค้าบอกว่ากล้องหน้ามีปัญหาด้วยครับ ทางร้านก็เลยเช็คให้ครับ ไม่คิดค่าใช้จ่ายครับ เพราะว่าเป็นการประกอบมาไม่ดีครับที่ลูกค้าไปเปลี่ยนกล้องมานะครับ อันนี้ก็ประกอบเครื่องเสร็จนะครับ ก็ทำการ test ระบบไฟ test ให้หมดทุกอย่างนะครับ test ระบบชาร์จนะครับ เพื่อส่งงานกลับคืนลูกค้านะครับ ฝากกดติดตามกดหัวใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ OnePlus 7 Pro เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเล่นนะครับของตระกูล OnePlus นะครับลูกค้านำมาให้ซ่อม บอกว่ามีอาการแบตหมดไวมากครับก็สมควรแล้วครับรุ่นนี้มัน 3 ปีนะครับถ้าพูดถึงสเปคเครื่องของรุ่นนี้ครับเมื่อ 3 ปีที่แล้วครับผมบอกว่าโคตรสุดเลยครับตัวนี้ครับเพราะหน้าจอตัวนี้เป็น 6.7 นิ้วนะครับเป็น Full AMOLED 24 บิตนะครับกล้องหลังครับชัดมากครับเป็น 48 ล้านพิกเซลครับกล้องหน้า 16 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ CPU นะครับเป็น Qualcomm นะครับ Snapdragon 855 2.84 GHz นะครับถ้าเป็นตัวหน่วยความจำเป็นแรม 64 นะครับ ROM 128 เลยนะครับ แบตเตอรี่นี่เก็บไฟได้มากเหมือนกันนะครับ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับ ใช้ได้นานมากนะครับรุ่นนี้นะครับ อันนี้ช่างนะครับก็ทำการแกะเครื่องรื้อเครื่องออกมาเลยครับ แล้วเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับ และลูกค้าบอกว่ากล้องหน้ามีปัญหาด้วยครับ ทางร้านก็เลยเช็คให้ครับ ไม่คิดค่าใช้จ่ายครับ เพราะว่าเป็นการประกอบมาไม่ดีครับที่ลูกค้าไปเปลี่ยนกล้องมานะครับ อันนี้ก็ประกอบเครื่องเสร็จนะครับ ก็ทำการ test ระบบไฟ test ให้หมดทุกอย่างนะครับ test ระบบชาร์จนะครับ เพื่อส่งงานกลับคืนลูกค้านะครับ ฝากกดติดตามกดหัวใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ